สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูที่มีความทรงจำดีๆในวัยเด็กของเล็กค่ะ ตอนที่อยู่อุดรธานีนะคะ เมนูนี้คือเมนูแกงเส้นนั่นเองค่ะ เป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานีเลยนะคะ ชาวบ้านร้านตลาดรู้จักเมนูนี้เป็นอย่างดีค่ะ ทานร้อนๆนะคะ ในช่วงที่อากาศเย็นๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เมนูนี้ทำได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็ทำทานได้ทั้งครอบครัว วิธีการทำนะคะ แสนง่ายเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมไปดูวิธีการทำและวัตถุดิบพร้อมกันกับเล็กได้เลยค่ะ วัตถุดิบในวันนี้นะคะ จะมีน้ำเปล่าค่ะ ตามมาด้วยต้นหอมผักชี หัวไชเท้า กระเทียมจีน แกงเส้นของเรานะคะ จะทานคู่กับใบโหระพาและถั่วงอกค่ะ ลูกชิ้นหมูนะคะ ถ้าไม่มีใช้เป็นลูกชิ้นไก่ได้เหมือนกันค่ะ วุ้นเส้นค่ะ เนื้อสัตว์นะคะ วันนี้เล็กใช้ปีกไก่เต็ม โครงไก่ ตีนไก่ ข้อไก่ และเลือดไก่ค่ะ วันนี้เราปรุงรสกันด้วยน้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็หัวกระเทียมดองค่ะ ซีอิ๊วดำ ดอกเกลือ น้ำตาลกรวดไม่ฟอกสี น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว เจียวกระเทียมนะคะ ด้วยน้ำมันมะพร้าว และกระเทียมไทยกลีบเล็กสับละเอียดค่ะ ได้วัตถุดิบตามนี้แล้วนะคะ ไปลงมือทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ระหว่างที่ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของรากผักชีค่ะ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ทุบค่ะ กระเทียมจีนนะคะ ก็บุบนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมเวลาที่เรานำไปทำน้ำซุปค่ะ หัวไชเท้าค่ะ วันนี้เราจะใช้หัวใหญ่นิดนึงนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 500 กรัมค่ะ ปอกเปลือกออกให้เรียบร้อยนะคะ หัวไชเท้าจะช่วยให้น้ำซุปใสขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ความหวานทำให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ เตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของเนื้อสัตว์กันค่ะ ปีกไก่ที่เล็กใช้ในวันนี้นะคะ เล็กเลือกใช้ปีกเต็มนะคะ แล้วก็หั่นตรงข้อของเขาออกได้เลยค่ะ ถ้าเราแยกซื้อปีกกลางแล้วก็ปีกบนราคามันจะสูงเนาะ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ปีกเต็มแบบนี้ค่ะ เราใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ และในส่วนของตีนไก่แบบนี้นะคะ เขาจะมีเล็บอยู่ที่ปลายแบบนี้ เราจะต้องตัดออกด้วยนะคะ ใช้มีดคมๆค่ะ สับออกแบบนี้ โอเค ทำจนหมดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตีนไก่ที่สามารถรับประทานได้อย่างอร่อยโดยที่ไม่ติดในส่วนของเล็บนั่นเองค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญในเมนูนี้ก็คือเลือดไก่นั่นเองค่ะ จะต้องใส่ด้วยเนาะ เราก็จะหั่นชิ้นนะคะ ความหนาอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ โอเค หั่นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำเนื้อสัตว์ไปล้างน้ำเกลือให้สะอาดค่ะ ก่อนที่จะนำลงต้มนั่นเองค่ะ ตั้งน้ำนะคะให้เดือดค่ะ ตอนนี้เดือดพล่านดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของโครงไก่ลงไปค่ะ เวลาตุ๋นน้ำซุปแบบนี้นะคะ น้ำต้องเดือดจัดนะคะ ตัวน้ำซุปก็จะได้ไม่คาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปได้เลย รวมถึงข้อไก่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ แล้วก็กระเทียมกับรากผักชีค่ะ ดอกเกลือนะคะ และขาดไม่ได้เลยค่ะกับเมนูของแกงเส้น เราจะต้องใส่กระเทียมดองลงไปด้วยนะคะ ทั้งหัวกระเทียมแล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของคนอุดรเนาะ จะทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยค่ะ มีความหวานกลมกล่อมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลกรวดไม่ฟอกสีค่ะ ซีอิ๊วดำ น้ำปลาค่ะ ซอสฝาเขียว และซอสหอยนางรมค่ะ ในเมนูของแกงเส้นนะคะ มันก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นน้ำดำค่ะ แต่ว่าจะไม่เข้มข้นขนาดนั้นนะคะ ยังเป็นน้ำดำที่มีความใสอยู่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เล็กยังไม่คนเนาะ เดี๋ยวจะขอปิดฝาค่ะ เดี๋ยวพอน้ำแกงเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะหมั่นช้อนฟองตอนนี้ออกเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่เราตุ๋นน้ำซุปนะคะ เราก็มาเจียวกระเทียมกันค่ะ ใส่น้ำมันลงในหม้อนะคะ เปิดไฟแรงนะคะในช่วงแรก แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ เล็กใช้เป็นกระเทียมไทยกลีบเล็กนะคะ ในการเจียวกระเทียมจะต้องหมั่นคนนะคะ ไม่งั้นกระเทียมเจียวจะไหม้นั่นเองค่ะ ให้ความร้อนสม่ำเสมอนะคะ ได้กระเทียมที่มีสีเหลืองแบบนี้นะคะ เราปิดแก๊สแล้วก็พักขึ้นไว้ให้เย็นเลยค่ะ เราต้มน้ำซุปไปแล้วประมาณ 10 นาทีนะคะ ตอนนี้น้ำซุปเดือดดีแล้วค่ะ หมั่นช้อนฟองด้วยนะคะ จะมีไขมันที่ลอยหน้าแบบนี้ค่ะ จะต้องช้อนออกไม่งั้นเดี๋ยวน้ำซุปจะขุ่นนะคะ ในเมนูของแกงเส้น น้ำซุปต้องใสนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็หมั่นช้อนฟองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะคะ ไปอีกสัก 30 นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ในส่วนของปีกไก่ค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นไก่ไป 30 นาทีนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เล็กก็หมั่นช้อนฟองออกตลอดด้วยค่ะ น้ำซุปของเราก็จะได้ไม่ขุ่นนะคะ ตอนนี้เล็กจะเติมปีกไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลดไฟอ่อนลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตุ๋นต่ออีก 30 นาทีค่ะ ในส่วนของเลือดไก่แล้วก็ตัวลูกชิ้นจะใส่ในช่วงสุดท้ายเลยค่ะ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเติมในส่วนของลูกชิ้นแล้วก็เลือดไก่กันค่ะ สำหรับลูกชิ้นนะคะ จะใช้เป็นลูกชิ้นไก่ก็ได้หรือว่าลูกชิ้นหมูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเลือดไก่ค่ะ ปล่อยให้เดือดสัก 5 นาทีอย่าเดือดนานเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเดือดนานเกินไปตัวเลือดไก่ค่ะ เขาจะเป็นฟองอากาศ สำหรับโครงไก่นะคะ วันนี้เราต้มหม้อไม่ใหญ่มากเนาะ เราก็จะตักโครงไก่ขึ้นก่อนค่ะ เดี๋ยวพอเราใส่วุ้นเส้นลงไปมันจะได้คนได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ กดให้จมลงในน้ำซุปนะคะ ต้มต่ออีกไม่นานมากค่ะ เดี๋ยวพอวุ้นเส้นสุกนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมหั่นต้นหอมผักชีกันค่ะ หั่นท่อนต้นหอมผักชีนะคะ ในส่วนรากเนี่ย เราก็จะหั่นทิ้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โรยต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ทานคู่กับถั่วงอกค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ ปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวหอมๆที่เราเจียวไว้ในช่วงแรกค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงเส้นนะคะทำได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็เมนูนี้ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ แล้วก็สูตรเดี๋ยวเล็กลงไว้ใต้คำอธิบายนะคะ ใต้คลิปนั่นเองค่ะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เล็กจะมีเมนูน่าอร่อยแบบนี้มานำเสนอในทุกๆวีคนะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะ และพบกัน EP หน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับเล็กและที่นี่ ChefLek Official สวัสดีค่ะ